กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กับผมรองศาสตราจารย์ประเสริฐ ปิ่นปฐมรัฐ สมาชิกวุฒิสภา ในนามของสมาชิกรัฐสภา ผมต้องขอชื่นชอบและสนับสนุน นะครับในนโยบายที่จะเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทโดยผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ผมเชื่อว่า วันนี้ ขอสไลด์นะครับ วันนี้นั้นเชื่อว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องทำต่อก็คือรัฐบาลดิจิทัล และรัฐบาลที่ผ่านมานั้นโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ดำเนินการรัฐบาลดิจิทัลเนี่ยมา ระดับหนึ่ง ผมอยากเห็น One Country One Platform หรือประเทศไทยต้องมีแพลตฟอร์มเดียวในการบริหารราชการและบริการประชาชน และวันนี้จะโฟกัสไปที่ การใช้แพลตฟอร์มเพื่อเศรษฐกิจดิจิทัลขอสไลด์ต่อไปครับ ผมไม่อยากเห็นนโยบายรัฐบาล ที่จะมาบอกว่าการเติมเงินเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่ผมอยากจะเห็นว่าอยากให้รัฐบาลมอง ว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการใส่เงินโดยผ่านระบบดิจิทัลเนี่ย จะต้องเป็นการวางรากฐาน ของเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศ เพราะการเติมเงินนอกจากเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว ภายใต้รัฐบาลดิจิทัลนั้นท่านจะต้องพัฒนาให้เกิดสังคมดิจิทัล และจะต้องให้เกิดความพร้อมเพื่อประเทศเข้าสู่เศรษฐกิจสมัยใหม่ จะต้องเป็นการเปิดประตู ให้กับธุรกิจที่จะเข้ามาถึงเราจะต้องมีแหล่งทุนใหม่ภายใต้ระบบดิจิทัล เราต้องสร้างโอกาส ให้ภาคประชาชน อยู่กับสังคมดิจิทัลและเกิดสตาร์ทอัพใหม่ๆในฐานข้อมูลและในระบบ e-wallet ผมไม่อยากจะเห็นในนโยบายนี้จบแค่นโยบายเติมเงินเป็นช่วงระยะสั้น แต่ผมอยากให้มีการวิเคราะห์ข้อมูลให้เกิดประสิทธิภาพในการทำเศรษฐกิจ ระบบใหม่ และ อยากจะเห็นเศรษฐกิจระบบใหม่นี้อยู่ในฐานข้อมูลแพลตฟอร์มขอสไลด์ต่อไปครับ ผมคิดว่าความสำเร็จในการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่ภายใต้ e-wallet เนี่ยจะต้องทำควบคู่กับรัฐบาลดิจิทัล สิ่งที่ดำเนินการอยู่ท่านต้องเร่ง ทำดิจิตอล ไอ ดี เนี่ยให้คนไทยมีครบทุกคน ซึ่งขณะนี้กระทรวงมหาดไทยเริ่มทำแล้วนะครับแต่ผมคิดว่าภายใต้ไทย ไอ ดี เนี่ยมันน้อยเกินไปและมันยังช้าอยู่ สองเนี่ยต้องให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูลข้ามกรมข้ามกระทรวงเพื่อการบริหารการจัดการ อันที่สามเนี่ยจะต้องบริการภาคประชาชนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบเบ็ดเสร็จหรือเราเรียกว่า one stop service สี่การส่งเสริมดิจิตอลวอลเล็ตนั้นอยู่ในรูปแบบของเศรษฐกิจใหม่ และมีการวิเคราะห์จะเพิ่มสนับสนุนให้มีการเข้าถึงในการค้าการขายในระบบนี้ต่อไป ภายใต้ One Country One Platform ขอสไลด์ต่อไปครับ ผมเชื่อว่าภายใต้ e-wallet นั้นท่านจะวางระบบจะไปอยู่ในแอปกระเป๋าตังค์ซึ่งจะต้องมีระบบบล็อกเชนผมเชื่อว่าท่านทำได้ จะให้มีการวางระบบนี้อยู่ใน e-service ต่างๆ เพื่อมีการรองรับระบบการเรียนการสอนตลอดชีวิตนะครับ ให้มีการรองรับแพลตฟอร์มทางรัฐ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสื่อสารภาคประชาชนภาครัฐนะครับและแพลตฟอร์ม Smart City ที่จะวางให้กลไกท้องถิ่นนั้นเป็น Smart City และเพิ่มการท่องเที่ยวแบบอิเล็กทรอนิกส์ ผมเชื่อว่าการเชื่อมโยงที่ผ่านแอปเดียวนะครับผ่าน e-service นั้น วันข้างหน้าจะต้องมีการวิเคราะห์ข้อมูลและใช้ข้อมูลเพื่อการบริหารและบริการภาคประชาชน และเกิดธุรกิจใหม่บน e-wallet นี้ หรือธุรกิจดิจิตอลนั้นจะเกิดใหม่ ขอสไลด์ต่อไปครับ ความสำเร็จในเรื่องของ Digital Wallet นั้น คือการสร้างรัฐบาลดิจิตอลครับ ถ้าท่านไม่มีรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเป็นล่ม ท่านไม่สามารถจะเอาระบบนี้เข้าไปได้ และระบบนี้ท่านจะไม่สามารถจะสร้างเศรษฐกิจสมัยใหม่บนแพลตฟอร์มได้ ความสำเร็จของการสร้างรัฐบาลดิจิตอลคือท่านจะต้องมี One Country One Platform นะครับ ท่านประเทศไทยนั้นจะต้องมีแพลตฟอร์มเดียว เพื่อการบริหารการวิเคราะห์นะครับ ในการบริหารและบริการประชาชน ความสำเร็จของ One Country One Platform นั้นจะทำให้เกิดประเทศเสมือนนะครับ เราเลือก Virtual Country นะครับ จะทำให้เกิดโลกดิจิตอลนะครับ เสมือนจริงบนออนไลน์ เราทำงานบนข้างล่างนะครับ บนออนไลน์มีการบริหารการจัดการภาครัฐและบริการประชาชน รวมทั้งเศรษฐกิจสมัยใหม่ ขอสไลด์ต่อไปครับ ผมเชื่อว่าวันนี้การเติมเงินในระบบ e-wallet ของท่านนายกรัฐมนตรีนั้น จะเป็นส่วนหนึ่งการขับเคลื่อนนะครับ ให้เกิดรัฐบาลดิจิตอลแบบสมบูรณ์ จะเป็นตัวหนึ่งการขับเคลื่อนให้ภาคประชาชนนั้น สามารถที่จะเกิดธุรกิจสมัยใหม่นะครับ และก็เป็นเศรษฐกิจดิจิตอลอย่างสมบูรณ์ ผมเชื่อว่าวันข้างหน้านั้น ประเทศเสมือนจริงในรูปแบบดิจิตอลนั้น จะเป็นเครื่องมือในการบริหารบริการประชาชนแบบรัฐใหม่ จะเป็นเครื่องมือที่จะให้เกิดสังคมใหม่ และจะเป็นเครื่องมือทำให้เกิดเศรษฐกิจใหม่ ภายใต้สตาร์ทอัพใหม่ๆ มีมูลค่าเศรษฐกิจในการซื้อขาย และจะเป็นมูลค่าที่รัฐนั้นจะมีรายได้ และคนไทยนั้นจะมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น จะทำให้เกิดโอกาสใหม่ของคนทุกคนในประเทศ และจะทำให้เกิดสังคมใหม่ที่มีสังคมทั้งในประเทศ และสังคมต่างประเทศที่จะมาทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์บนแพลตฟอร์มของ Virtual Country และผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้นั้นจะเป็นโอกาสและเศรษฐกิจใหม่ของประเทศไทยทำให้ประเทศไทยนั้นมีความทันสมัย มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ภายใต้รัฐบาลดิจิทัลต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปเชิญท่าน